สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะจ้ะทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะมื้อนี้แอดมินก็นำแนวทางหวยลาวพัฒนา มาแบ่งปันให้อีกเช่นเคยนะจ๊ะสำหรับแนวทางเนาะก็มีเขามีหลุดกะปะปนกันไปในแต่ละรอบเนาะจ๊ะก็บ่สามารถรู้ได้เช่นกันว่า แนวทางจะเข้าจะหลุดเนาะตัวเลขทุกตัวที่ได้มาแอดก็คำนวณได้ก็นำมาแบ่งปันเนาะจ๊ะเพื่อมักเพื่อชอบก็ค่อยตามบ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านก็ชมเพื่อเป็นแนวทางเนาะจ๊ะเนาะ สำหรับวันที่ ยี่สิบเอ็ดนะจ๊ะเดือนสองเนาะก็ก่อนที่จะไปรับชมแนวทาง เราก็เบิ่งวันที่สิบแปดกันก่อนเนาะจ๊ะผลที่ออก ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ เบิ่งเลขพี่น้องจ้ามาเอียงมาออกจังเสียศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ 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 ศูนย์นี่มาบนล่างเนาะจ๊ะบนล่างส่วนล่างเนาะล่างมาหาหากับศูนย์ ศูนย์มาเบิ่นเนาะจ๊ะเบิ่นทั้งสามเนาะทั้งบนทั้งล่าง ก็สำหรับแนวทางที่แอดมินให้เนาะจ้ะ ก็บ่เข้าเลยเนาะในรอบนี้ก็หลุด หลุดแบบหลุดอีหลีเลยจ้ะพี่น้องจ้ะหลุดคักหลุดแน่ เลขเบิ่นก็มีแต่เบิ่นสามสามเนาะอันนี้ห้าห้าศูนย์ศูนย์ ตัวเด่นวิ่งรูดเฮาก็บ่เข้าเลยเนาะจ้ะเนาะก็กราบขอโทษขออภัยเนาะจ้ะพี่น้องจ้าเลขออกแบบนี้ก็น้อยที่จะแบบเข้าเนาะ ก็กราบขอโทษขออภัยสำหรับแนวทางเนาะจ้ะเฮาก็มาตามต่อวันที่สิบยี่สิบเอ็ดเนาะจ้ะวันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะ สำหรับแนวทางวันที่ยี่สิบเอ็ดกะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ เด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองเนาะจ้ะเนาะแนวทางเขาบางรุดบางผิดพลาดประการใดกะ กราบขอโทษขออภัยเนาะ สำหรับแนวทางวันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะจ้ะหวยลาวพัฒนา หวยลาวพัฒนาให้เด่นที่ ห้ากับศูนย์เนาะจ้ะห้ากับศูนย์กับสองเนาะ ศูนย์นี่แอดว่าน่าจะเหลือนะเพราะว่ารอบที่แล้วออกหลายเหลือเกินเนาะมาสี่ตัวเลยรอบนี้ก็บ่แน่เนาะส่วนตัวเด่นก็ มีหามีศูนย์มีสองมีหกมีสี่ ส่วนวิ่งรูดแอดก็ให้วิ่งรูดที่ศูนย์คือเก่าเนาะจ้ะวิ่งรูดที่ศูนย์ ส่วนตัวที่แอดจับคู่เนาะจับคู่ก็จะมีเจ็ดโอศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้า หกสี่ห้าหก หกเจ็ดศูนย์สอง สี่เจ็ดห้าสองเนาะ อย่าลืมไปกลับนะจ๊ะสองตัวอย่าลืมไปกลับเนาะเน้นไปกลับน้ำเนาะมาคู่ใดชอบคู่ใดกะ ต้องไปกลับน้ำเนาะจ๊ะ ส่วนหกกับเก้านี่คือตัวเดียวกันเนาะหกเก้าเก้าเจ็ดหกเจ็ดห้าหกห้าเก้าเนาะหกสี่เก้าสี่คือตัวเดียวกันเนาะจ๊ะถ้ามีตัวมักตัวชอบก็ค่อยตามเนาะ ถืออกถือใจตัวใดก็ค่อยหยิบจับไปใส่เป็นแนวทางเนาะจ๊ะ ส่วนสามตัวสามตัวสี่ตัว ให้ห้าศูนย์เจ็ด สองสี่เจ็ด ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด ก็ศูนย์สองสี่เจ็ดเนาะ สามตัวสี่ตัวหรือว่าสองตัวกะจับในตัวเด่นได้เลยเนาะจ้ะหรือว่าเฮามักเฮาชอบเป็นเลขอื่นเฮาก็เอานำไปจับใส่ได้เนาะเด่นก็มีห้ามีศูนย์มีสองมีเจ็ดมีหกมีสี่ ส่วนตัววิ่งรูดแอดให้วิ่งรูดที่ศูนย์เนาะ วิ่งรูดที่ศูนย์ ส่วนตัวเน้น ศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์สอง สี่เจ็ด ถ้ามีตัวมักตัวชอบแนวทางที่แอดมินให้ก็จดได้แคปได้เลยจ้าหยิบจับไปใส่เป็นแนวทางสำหรับงวดประจำวันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะก็ขอให้มีโชคมีลาภลำลำรวยๆนะจ้าคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้เนาะไว้พอกันคลิปหน้าแนวทางหน้าลำลำรวยๆปังๆมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคนสวัสดีค่ะ